ปัญญาอ่อนเหี้ยโล้นเดี๋ยวกูตบแม่งแตกมึงอะ
อ้าวมึงดูดิกูอยาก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 หัวมีสีอ่ะ
มึงมึงไม่ต้องพูดไม่ต้องอุยถ้ามึงปากดีเดี๋ยวมึงเดี๋ยวกูหลังกูตีไอ้สัส
<laughs>
ไอ้เหี้ยโล้นเอาไม่ก่อนเลยไอ้เหี้ยโล้นไอ้เหี้ยโล้นตายหาตายโหงก็มึง นี่ไงตายหาตายโหงก็มึง
เออตบแม่งดิ
เหี้ยอะไรเพื่อนกู เหี้ยอะไรเพื่อนกู ก่อนจะไปชมคลิปนะครับสำหรับใครที่หารหัส ไอ ดี Free Fire หรือว่า อาร์ โอ วี นะครับแอดตานะครับคนนี้นะครับก็จะมีทั้ง อาร์ วี แล้วก็ Free Fire แล้วก็ Point Blank นะครับรับกลางเกมนะครับเครดิตซื้อขายมีนะครับก็ถ้าใครอยากซื้อขายปลอดภัยก็แอดตาคนนี้เลยนะครับก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ description นะครับก็ถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อนะครับได้ที่ใต้ใต้คลิปนี้เลยนะครับไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนครับทุกคน อ่า สวัสดีไอ้พวกหน้าหล่อหน้าตาดี มีชาติตระกูลทั้งหลายนะฮะ ไงเอ็กแม็กคู่ใจเป็นไงเมื่อวานนายธนิยะมันจับกูไปทำอะไรจับกูไปแก้ผ้าปัญญาอ่อน วันนี้กูจะมาเอาคืน เฮ้ยมึงคิดว่ามึงเท่เหรอวะมึงเดินอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยโดนล้างเฮ้ย
เอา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 เปรี้ยวเฮียอะไรล่ะครับก็มาดิสัตว์
อวยแหละครับ เอากูปะล่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ก็มาดิครับก็มาดิครับ
อย่าอย่ากลางหน่อย
เฮ้ยถีบมันไม่โดนเว้ยเหมือนหล่อด้วยเฮียผมแดงคิดว่าหล่อมากมั้งน่าสตีน โรงเรียนเชี่ยเนี่ยที่ที่ที่แม่งอันนี้กูอะ แม่งจับกูไปแก้ผ้าเฉยเลยเมื่อวานอะ เฮ้ยแม่งบวกกันอยู่ไหนนะ ไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูพักก่อนเลยกูพักก่อนเลยกูพักไว้ในตัวเลย เฮ้ยเหี้ยนี่เด็กไหนเด็กไหนมึงอะอ๋อเหี้ยไม่ตอบกูด้วยยิงด้วย เป็นไงดังแล้วยิงด้วย
ครับพี่ครับครับ
เฮ้ยมึงเด็กไหนมึงเด็กไหนมึงเด็กไหน เฮ้ยกูถามมึงเด็กไหน
อ่า เด็กนักเรียนในควาย
เออเด็กนักเรียนหน้ามึงครับเดี๋ยวต่อยหน้า เฮ้ยโรงเรียนที่อะไรบวกกันเนี่ย เดี๋ยวกูรถไปจอดไกลๆกันกูวิ่งมาบวกกับพวกแม่งด้วยไม่ชอบขโมยรถกูไม่รู้เป็นโรคอะไรกันนะ เฮ้ยกูกูจอดรถหันหน้าไปทางอื่นดีกว่า จะได้วิ่งมาแล้ววิ่งหนีจะได้ขึ้นรถทันเว้ย เฮ้ยกูอยากตายหาตายโหงว่ะเฮ้ยอยากตายหาตายโหงว่ะมาดิ
มาดิ
อยากตายหาตายโหงว่ะมาดิ
ออกนอกมาดิ
อยู่เฉยๆ
มาดิมา
เฮ้ย
เดี๋ยวมึง
ดิมาดิมา
เฮ้ย
ก็ตาย
ดิมาดิ
เฮ้ยมึงถ่ายกูลง
ได้สัตว์
YouTube ด้วยนะ
เออถ่ายหน้ามึงไอ้โล้นเดี๋ยวกูต่อยปากแตก
เอาเฮ้ยมึงพูดจาก้าวร้าวเกิน
มันไม่ได้หัวโล้นแค่ผมมันไม่ขึ้นนะ
เออกูดูบุหรี่เยอะกูเป็นมะเร็ง
เออมะเร็งมะเร็งไม่ได้มายิงแล้วมึงกลัวเหี้ยอะไรครับ
มันทำคีโมอยู่ไอ้เหี้ยให้เกียรติเพื่อนหน่อยดิ
มึงมีปากฉลามแล้วมึงคิดว่ากูกลัวเหรอมึงออกไปใส่กูเปล่า
อ้าวมีพลังมันเท่าไรมันก็ใส่ให้หมดดิวะ
หัวโล้นอ่ะทรงพลังเข้าใจป่ะ
มึงก็มาดิ มึงก็มาดิโอ้โหปัญญาอ่อนบ้าหัวโล้น
ฉลามแทงกูไม่เข้าหรอกนะกูบอกให้
รู้จักเปล่าโรซ่าตาลิบัน
โล้นซ่าตาลิบัน
เออเดี๋ยวมึงโดนหมัดเดียวไอ้ควาย
เดี๋ยวกู แล้วมึงทำเหี้ยอะไรเหม่งแสกเอามองหน้ากูเดี๋ยวกูมาตบเหม่งแตกเลยเหี้ย
อ้าวมึง เฮ้ยมึงเอากูลง YouTube ด้วยฮัลโหล
เออได้
โดนคอมแบทเข้าคอ
กูดิดูหน้า
ควายกูใส่ Converse ที่อะไรกูใส่ Converse คู่ใหม่เว้ย
มึงเคยโดน Converse เตะหน้าปะ
ก็ก็มาดิแล้วรอยเหี้ยอะไรล่ะครับ
เอาออกมาดิ
รองเท้ากูแบบ
รอยเหี้ย
เลือดไหลเหี้ย
มันก็มาดิแล้วรอยเหี้ยอะไรล่ะ
ออกมาดิเหี้ย
มันก็มาดิมันก็มาดิมึงก็มาดิเหมือนมึงเท่มากมั้งนะส้นตีน
มึงออกมาดิสัตว์
มึงก็มาดิโจ๊กเกอร์มึงมึงมึงก็เป็นแค่ตัวตลกที่ทำให้เขายิ้มได้ตลอด
แม่งแม่งมีหมาตัวไหนไม่รู้ไหวเฮียนอนตายอยู่หน้าวิทยาลัยเราอะเมื่อกี้
ใช่
สงสัยน่าจะเป็นหมาจรจัดด้วยไอ้เฮีย
มึงไม่เก็บมันเข้าข้างทาง
โอ้ยเฮียปล่อยปล่อยแม่งรถเหยียบไปเฮียไร้ค่าหมาเฮียนั่น
เอ๊ะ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 เอากูดิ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 
นอนตายใหม่เลย
เอากูดิเอากูดิเอากูดิกระจอกเอากูดิเอากูดิ
บูบูบูร้องห้างกับบู
กระจอกจริง
เออไปแม่งแม่งแม่งอยู่แต่ในเซฟก็ไม่เท่าไหร่หรอกไอ้เหี้ย
ไม่เท่าไหร่หรอกมึงอะไม่เท่าไหร่มึงอะไม่เท่าไหร่
เนี่ยเห็นไหม
อ๋อลบลวง
เฮ้ยเพื่อนมึงล่วง
ปัญญาอ่อนนี่ใช่โล้นเดี๋ยวกูตบแม่งแตกมึง
อ้าวมึงมึงดูดิกูอยาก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 หัวมีสีอ่ะ
ไม่ต้องพูดไม่ต้องอุ๋ยถ้ามึงปากดีเดี๋ยวมึงเดี๋ยวกูหลังกูตีไอ้สัส
ขอ
สามนะ ห้ามเข้านะ ถอยถอยถอยทันยะถอย
เฮ้ยเพื่อนมึงโดนอ่ะมึงไม่ช่วยอ่ะ
ลอยเหี้ยอะไรล่ะครับ ไอ้เชี่ยโล้นเอาไม่ก่อนเลยไอ้เชี่ยโล้นไอ้เชี่ยโล้นตายหาตายโหงของมึง นี่ไงตายหาตายโหงของมึง
เออทำไงเนี่ย
เชี่ยอะไรเพื่อนกู เชี่ยอะไรเพื่อนกู ปล่อยเพื่อนกูเอง กูเอง
ไปพี่
ทำเชี่ยอะไรเพื่อนกูทำเชี่ยอะไรเพื่อนกูทำเชี่ยอะไรเพื่อนกู ป่วยอะไรป่วยอะไร แล้วมึงป่วยอะไร
ปากฉลามใช้
เป็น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 
ปากฉลามใช้เป็นเปล่าปากฉลามใช้เป็นเปล่าไอ้โดน
เออวิ่งหนีแล้วจ้า เออ กูเตรียมรถมาแล้วเนี่ย
คือคนมีปาก
ฉลามนะมึงเหรอ
หนีรอดว่ะพวกมึงอะสิบหนึ่งอะกูไม่ลงไอ้ควายกูเตรียมแผนการไว้หนีเลยโง่
ไม่ได้เท่ไอ้เหี้ย
พวกมึงอะไม่ทันเหลี่ยมกูหรอกไอ้ควายเอ้ยปัญญาอ่อน กูเตรียมแผนการหนีไว้หมดแล้วพวกมึงนั้นโง่ดักดานจริงๆเลยโอ้
กูจะลบเหลี่ยมมึง
ยิ่งคิดยิ่งโง่มึงคิดจะลบเหลี่ยมกูอะมึงยังตามกูไม่ทันเลย
ตามไม่ทันดิมึงขับรถใครจะตามทัน
มึงดู skinhead กูช่างกันเหลี่ยมมาอย่างแน่นเตรียมหนาเตอร์อะกูบอกเลย
กูเห็นแต่หัวเกรียนนะดิ
โอ้เกียนเหี้ยมึงจะเอากูต่อไหมล่ะ
อ่ะมึงก็มาดิมึงหันตูดมาดิ
ไล่หัวเขียวโรงเรียนมึงอยู่ไหนวะไปเรียกมาเจอกูดิ
หัวเขียว มึงไม่เห็นจริงเหรอตามึงบอดปะเนี่ย
มันอยู่ไหน
คนไหนอ่ะคนไหนอ่ะหัวเขียวคนไหนอ่ะ
ไอหัวเขียวหัวโล้นแบบกูเนี่ย
ครับ ประธานนะนะ
ทักผมมาเลย
เออไอ้เหี้ยโง่นะมึงเรียกมาประธานเหรอ
เออ
ฮะ
เออ
ไม่ไม่กูอยากตัดสรู้มึงมึงเรียกไอ้โง่นะว่าประธานเหรอ
เออ
มึงไปเรียกมาเจอกูดิ
มึงตัวตัวกูไม่ได้ไอ้เหี้ย
มึงก็มา
หยอกหยอกหยอกพี่ชายหยอก
มึงก็มา
ใจเย็นพี่ชายใจเย็น
แอคหน้ามึงมึงจะเอากูไม่ไอ้เหี้ยกูเมื่อวานนี่หว่าไอ้ตัน ไม่ไงจะบอก ยกล้อความไม่ มาดิสัตว์ตาต่อตาฟันต่อฟัน มึงโดนกูหยอกแล้วมึงโดนกูหยอกแล้ว
จอกไอ้สัตว์เฮ้ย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 ไอ้เหี้ย สัตว์ปากฉลาม
นี่นี่เขาเรียกกันอย่างนี้เขาเรียกกันอย่างนี้ไม่ได้ของซื้อของขายมาขอกันอย่างนี้ <laughs> มาขอกันอย่างนี้ไม่ได้
โดนมึงก็มาดิมึงก็มาดิโดน มึงก็มาดิมึงก็มาดิมึงก็มาดิ มึงก็มาดิมึงก็มาดิมึงก็มาดิ อยากโดนไปโดนฉลามว่ะ
ไม่ไงสุนไปสุนไป หมดได้แล้วเป็นควยอะไรอ่ะแล้วเป็นควยอะไรอ่ะแล้วเป็นควยอะไรอ่ะ หาหาตายหาตายหงซะพวกมึงอ่ะไอ้พวกกระจอก ไปไปไหนต่อดีนะครับ เอ็กแม็ก คือต้องซ่อนตลอดเวลานะครับ เอ็กแม็ก คันเนี้ย เรารักรักรักห่วงมากนะครับไม่อยากให้คนอื่นขับเลย มัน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 
ไปได้โดน
มันมันมัน
ชิบหาย
นั่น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 เบิร์นยางเบิร์นยาง
เโดนมึง
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวท้องไม่เอาเดี๋ยวท้องไม่เอาเดี๋ยวท้อง
มึงไม่มีปากฉลามมึงก็เหมือนหมาโดน
นั่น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 
เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
นั่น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 
โดนโอ้ยโดน
เงี้ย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 
ตบหัวทองเป็นเลือดเลย
เงี้ย
เย็ด
โอ้ยโทษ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 
ให้กวนตีน
เออชน
โทษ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 ไม่ได้ชน
มึงเอาไงวะมึงจะเอาไงวะไอ้สัตว์มึงจะเอาไงวะ
ไม่ได้เอาพี่ผมไม่เอาผมไม่สู้คนแต่อยากให้ผมสู้นะพี่
ไม่เดี๋ยวกูตบหัวเกรียนแตกเลย
มึงตบหัวเพื่อนมึงไอ้เหม่งไอ้เหม่งแตกอะมองหน้ากูเดี๋ยวกูมาตบให้เหม่งแตกอะ
เดี๋ยวกูตบผมร่วงเลยเฮียยิ่งผมมีน้อยๆอยู่
แล้วมึงอย่าพูดมากมึงอย่า
ทองเป็นสีแดงไหม
มาหนึ่งมาหนึ่งมึงอย่ามึงอย่าพูดมากมึงอย่าอูอีถ้ามึงถ้ามึงมีปัญหามากไปเดี๋ยวกับกูหลังกูตีไอ้โดน
เอาเฮ้ยเกิน
สัตว์เขาทำคีโมมามึงอย่าไปรอเขาว่าเขา
บุรีมาก
กีโมเหี้ยอะไรกูนึกว่าเป็นมะเร็งไอ้สัตว์ไปงานกินเจมึงใส่ชุดขาวด้วยนะ
กูดูบุหรี่มากกูเป็นมะเร็งไอ้ดนไอ้ชิบหาย
อ๋อมะเร็งมะเร็งไม่ได้มายิงไม่ต้องกลัวไม่ตายหาตายโหงหรอก
อ่ามึงพูดอย่างนี้เอาปากฉลามแทงกับกูไหม
อ้าวเฮ้ยเฮียนี่ใจได้วะไอ้เฮียนี่ใจได้วะ
แม่
เฮ้ยเอาไงดีวะวัยรุ่น
มีปากมีปากฉลามแล้วทำห้าว
อ้าวไอ้เฮียมึงจำของกูไม่ได้หรอไม่ได้ซ่าครับ
จะตบเอาด้วยเลย
ไม่ไม่ใช่แฟนต้าที่จะซ่าได้ที่แต่กูเป็นเป๊ปซี่เอฟซีได้ทุกท่าไอ้สัตว์มาดิ
เฮ้ยนี่มันเสี่ยวเกิน
เสี่ยวว่ะ
ไม่ดีแต่เซฟปะเนี่ยเฮียดีแต่
เอ้ยโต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 
ไม่ดีแต่เซฟปะเนี่ยเฮ้ย
โดนโดนเดี๋ยวล่อแม่งเลย
วันไม่ทำอะไรนั่งจำแต่คำคม
แม่
เอ้ยโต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 
โตโตอยากตายกูสงสัยดูไร
ล่อแม่งเลยหัวโล้นอ่ะเดี๋ยวพาเดี๋ยวพา
มึงลงรถดิ
แม่งตบผมร่วง
เจ้าปะล่ะเจ้าปะล่ะเจ้าปะล่ะ
น้อยอยู่
มาดิมาดิมาดิ
แล้วรอเฮียอะไรเดี๋ยวกูไปร้องนอกมึงเอากูไอ้ชุดดำมามาดิ
หัวร้อนครับ
มาดิมาดิ
หัวร้อน
ว่าไงครับ
เนี่ยผมเนี่ย
เดี๋ยวกูไปรอหน้าโรงเรียนมึงมึงมึงตามมาด้วยพวกชุดดำ
ต้องมารอรอตรงนี้
เฮ้ยหนุ่มไปหน้าโรงเรียนมันเว้ย
โอเคพี่พวกเราไปสามคนเลยนะ
เอ้ยกูไอ้เฮียอะไรใจมึงได้ปะล่ะ
เออกลัวเฮียเลยอ่ะ
ใจได้แล้ววันนี้อะไรล่ะลงนี่เอาลมเก็บด้วยฝนไม่ตกไม่ต้องเสลอกลางเหล็กลมเอาไปทำปืนปากกาน้องเอ้ย
ไม่ทิ้งกูแน่
เอ้ยกูไม่ทิ้งใครทิ้งเพื่อนปัญญาอ่อนเฮ้ยมึงมึงไปเตรียมทางหนีไว้เลยเตรียมมอไซค์หนีไว้ตรงนี้มานี่
แต่ทุกคลิปพี่จะทิ้งอะทิ้ง
เตรียมมอไซค์ไว้ตรงนี้ ไม่ไหวก็มาตรงนี้โอเคอะ
น้องโดนแล้วพี่พี่น้องโดนแล้วพี่
เฮ้ยเฮ้ย
ไอเนี่ยมันเหลี่ยมมากไอ้สัตว์
ลงมาดิสัตว์เหลี่ยมหน้ามึงอะ
เหลี่ยมหน้ามึงอะไอ้สัตว์
เอาป่ะ
ไอ้เหี้ย
เอาป่ะล่ะสามสามเนี่ยไม่ถือว่าลุมเฮ้ย
ชอบผู้ชายสัตว์กูชอบผู้หญิง
โอ้ปัญญาอ่อนเด้อ
มึงกับปัญญาอ่อน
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 เฮ้ยไปเว้ยเหี้ยแม่งรู้แผนกูได้ไงวะ
ออกไปโดนแน่เลย
เฮ้ยแม่งดักเหรอเฮ้ยแม่งเก็บรถแล้วว่ะ
ผมต้องตีตาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมึงมาดิมึงมาดิมาดิมึงกลัวอะไรมึงเดินตามกูมึงกลัวอะไรกลัวอะไรถามมึงกลัวอะไรเฮ้ยเดี๋ยวกูให้
เฮียอะไรไปละ
มาดิตัดมาดิเออกลับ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 ไอ้เหี้ยเพื่อนโดนทืบเพื่อนโดนทืบใครเอากับน้องกูใครเอากับน้องกูใครเอากับน้องกูมามาดิไอ้แก่ไอ้แก่นี่ไงเรานี่ไงเราโอ้ยเพื่อนโดนนี่ไงเรานี่ไงเราเอาหัวพวกมึงอะ
ใจอะไรก็ตามอยากจะถามดูสักทีสู้แค่ไหนสู้แค่ไหนอยากรู้สู้แค่ไหนพูดมาสิถ้าคิดว่าไม่สู้ก็พูดได้ไม่ได้คิดจะทักจะถามไม่ได้คิดจะว่าอะไรแค่อยากรู้ว่าใจจริงนี่มันสู้ไม่สู้ทำไม่จำยอมแพ้ใจไม่เคยอ่อนแอก็มาเลยจะพาไปพบกับความมันที่ไร้คำบรรยาย
ตายยัง มันยังไม่ตายเลย เอ้ย มันยังไม่ตายมันยังไม่ตาย
ไอ้เหี้ย
ไปหนุ่มเอาเพื่อนไปโรงพยาบาลเร็วเหี้ย
ไป
พวกนี้แม่งรู้เหลี่ยมพวกนี้แม่งรู้เหลี่ยม
เออ
บอกแล้วใจแม่งต้องถึง ใจแม่งต้องถึง
พี่ชายรถที่ชายผมล็อกว่าแป๊บนึงอุ้มก่อนไปสอนรถไปด้วย
คันนู้นเลย ไป
เฮ้ยมันมันลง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 
มาดิสัตว์ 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 มาดิกระจอก
มีพลังมาเท่าไรใส่ให้หมดเอาออกมาให้หมดอย่ากลัวอย่าเกรงอย่ายอมใครเรามาโยกกันสักนิดเรามาย้ายกันสักหน่อยมาสายกันให้มันไปด้วยกันสักเพลงมี
มาดิกระจอก
มึงก็มาดิมึงมาดิ
พลังมาเท่าไรใส่ให้หมด
มึงก็มาดิ
โดนมึงก็มาดิ
เอาออกมาให้หมดอย่ากลัวอย่าเกรงอย่ายอมใครเรามาโยกกันสักนิดเรามาย้ายกันสักหน่อยมาสายกัน
มึงก็มาดิ มึงก็มาดิมึงก็มาดิ
มึงก็มาดิมึงก็มาดิ
ให้มันไปด้วยกันสักเพลง
มึงก็มาดิ
โดนมึงก็มาดิมึงก็มาดิ
มึงก็มาดิ
มึงก็มาดิโดน
หืม
อุ้ยเฉย
โดน
เอ้ยฮัลโหล
ไอ้โดนไอ้โดน
เออ
ไอ้โดน
สุดหล่อ
ไอ้โดน
เออ
ไอ้โดนได้ยินไหม
สุดหล่อชื่ออะไรครับ
เออ
ฮะ
ไอ้โดนเอ้ยเราเราตีอาวุธเอ้ยเราตีประแจติดเราเราต้องไปลงทะเบียนห้องไหนอะ
ไปลงทะเบียน เอ่อ ห้องลงทะเบียนอ่ะ จริงๆ
มันไม่มีมันไม่มีมันไม่มี
ใช่ไอไอ Discord
แล้วทำไมสองคนนี้มันหน้าตาเหมือนกันจังเลยวะ
ดิสดิส Discord มันไอ้นี่เว้ย Discord มันไอ้นี่ใหม่แอดมินทำให้ใหม่ เพราะเมื่อวานมันโดนแฮกเกอร์แฮกกูก็ลงทะเบียนไปแล้ว
เออ เอ้ยโดนไอ้นนท์
เออ
เพื่อนเพื่อนกูอยากเดี่ยวกับมึงอะในในรถเลย
ไอ้มึงคิดว่ามึงตึงแค่ไหนมึงจะเดียวกับกูอ่ะ
โอ้โห
มาดิมา
มึงมึงมึงลองเทียบนะ
มาดิออกผมเดียวมา
เหมือนว่าควายควายกับคนอะมึงเป็นควายใช่ป่ะเพื่อนกูเป็นคน
โอ้ ไม่มึง
เอ่อฮัลโหลครับคุณโดน
อ่ะ เอากูไปเลยครับว่าไงครับ
คุณโดนผมอยากหนึ่งหนึ่งด้วยครับ
เออ ผมขอหนึ่งหนึ่งกับไอ้เฮียนี่ก่อน
ผมอยากลองอ่ะเรื่องผมเหลือเก้าแปดอ่ะ
โอ้ ไม่มึงมึงมึงเป็นควายมึงจะมาหนึ่งกับคนไม่ได้มึงเข้าใจไหมเนี่ย
เออจะเอากูไปไหนเนี่ยอ่ะกูให้เอากูไปเลย
ใช่ปะล่ะ เฮ้ยไอ้บางขี่ไปไอ้บางบางขี่ไปไอ้บางขี่ไปเลย
ไปหนึ่งหนึ่งนะตาต่อตาฟันต่อฟันนะ
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย ไอ้ยขอหนึ่งหนึ่งก่อน ด้วย
ไปแค่นี้พอ
ไม่ไอ้
กล้องกล้องกล้องลงอุ้มหน่อย
ไอ้ไอ้นนท์ไอ้นนท์มึงฟังกูนะไอ้นนท์
กล้อง
เออฟังอยู่
มึง
กล้องลงอุ้มผมหน่อยกล้อง
มึงมึงเป็นควายมึงจะมาหนึ่งกับคนไม่ได้
เออกูไล่ควิดให้ดูเดี๋ยวมึงคอยดู
มึงเข้าใจไหมเนี่ย
werewolf กูมันรอมันหอนอยู่แล้วเว้ย
ไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ
บาง
ใช้ปากฉลามแทงคนสัตว์
อ้าว
บาง
ไอ้เหี้ยกูจะเข้าขวักมึงมึงจะหนึ่งหนึ่งหมัดหรือว่าอะไร
บางอุ้มหน่อยบาง
โอ้หมัด
มัด
พวกมึงอาจจะเล่นตุกติกก็พอ
บาง
โอ้
บางอุ้มหน่อยบาง
กูกูไม่เคยตุกติกกันอยู่แล้ว
เออได้
ขี่ไปดิขี่ไปดิบัง
ไปด้วย
ขึ้นชื่อว่าบางไม่มีคำว่าตุกติก
เฮ้ยอย่าขึ้นบนรถนั่นมันพีจีนะเว้ย
ไปด้วยไปด้วย อุ้มหน่อย
ไม่พวกมึงไปเยอะเดี๋ยวพวกมึงก็เหลี่ยมกูกูไม่ไปนะเอา
ไม่เหลี่ยมไม่เหลี่ยมไม่เหลี่ยม
เอากูกลัวดิอ่ะ
กูแค่ใจไม่ถึงไงใจ
อกข้างซ้ายใจหรือเปล่า
กูว่าเหี้ยแล้วถ้ากูไปอะมึงมึงเหลี่ยมกูแน่เนี่ยมีแต่โรงเรียนมึงทั้งนั้นเลย
กูเคยเหลี่ยมเหรอ
ขึ้นหนึ่งขึ้น
ไปด้วยไปด้วยบังไปด้วย
ใครเรียกกูวะ
บังผมไว้
ไว้ไหนล่ะไอ้กล้อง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 อุ้มหน่อยกล้อง
เฮ้ยกูกลัวเว้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ไอ้หนุ่ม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 มึงอะ
เออใครอ่ากลัวโดนกลัวไอ้นี่ก็อุ้มอุ้มเพื่อนไปคนหนึ่ง
เออไปกับกูเนี่ยตัวตึงน่ะ
เฮ้ยลงลงดิ
เฮ้ยไอ้ไอ้ไทยพัฒน์ไทยพัฒน์ใครมีอาวุธวะ
เฮ้ยไอ้ดำลงมาดิ
ไม่มี
ไม่มีแต่ใจถึงก็มาเร็ว ไปกับกู
เดินเดินไปไม่เดินไปไม่ได้หรอ
เฮ้ยมันจะเอากูไปที่ไกลอะดิ กูไม่ชอบคนเยอะมันมีคนยุ่งแน่
พี่คนในดิสไง
เฮ้ยกูกูขอเนี่ยกูขอกูขอเอาเด็กกูไปอีก
ขึ้นดิ
กูขอเด็กมึงลงคนหนึ่งได้ป่ะมึงอุ้มเพื่อนกูไปคนหนึ่ง
เอาเอาพี่ผมไปดิไอไอหัวเหลืองนะ
เออเอาไอ้หัวเหลืองไปด้วยดิ
เออนัดนัดนัดลงไปอุ้ม
โอ้กูมองอะไรไม่เห็นเลยครับสุดหล่อ
เดี๋ยวพวกมึงจะเล่นตุกติก
เอาเอาไอหัวเหลืองไปด้วยดิเออ
ไม่ได้ครับได้ได้แค่ได้แค่คนเดียวคนเดียวพอจบ
ที่เรารู้ผมอยากหนึ่งหนึ่งกับดนครับ
เดี๋ยวที่เหลือที่เหลือรอนี่ก่อนเดี๋ยวมา
ไอ้บังลงไปแล้วดิ
เฮ้ยมึงจะเอาใครมาอีก
ไปเลยไปเลย
พอแล้วแค่นี้แหละ
จะเล่นตุกติกกับกูมึงจะพากูไปไหน
แค่นี้ที่นนท์มันก็กลัวอะไรเหี้ย
เออขาสั่นแล้วเว้ย ตื่นเต้นว่ะเหี้ยกูจะได้
เอาแบบไหนเนี่ย
เต้นว่ะ
หนึ่งหนึ่งใช่ไหมเนี่ย
ไม่ไม่มึงฟังนะควายควายกับคนว่าอะไรจะชนะวะคนดิใช่ปะ
ควายดิควายมันทนถึกแล้วบึกบึน
เฮ้ย
เอาลานสเก็ตแล้วลานสเก็ตตรงเนี้ย
มันล้วงผมไปขายตัวเปล่าวะ
เออมันจะเอาเราไปไหนไม่รู้เนี่ย
ตรงไหนอ่ะจะลงจะต่อยตรงไหน
ลานสเก็ตแต่มันมีลานสเก็ตแถวเนี้ยมึงหาดิ
ไอ้ไอ้ไอ้เก่าไอ้เก่าตามมึงนี่ใส่ช็อปดีมึงโง่เลย
เฮ้ยใครมากระซิบวะ
กูอะทำไมอะ
เร็วกูมองไม่เห็นแล้ว
กูไม่ได้ยิน
เฮ้ยมึงจะดิฟเหี้ยอะไรกูเสียว
หูมึงหนวกไงหูมึงหนวก
ว่าไงว่าไง
หัดว่างๆ
มึงแหกปากนี้
ว่างว่างหาหาใช้แค่หูบ้างนะไอ้เหี้ย
กูไม่ได้ยิน
ไอ้ที่โดนยังได้ยินเลยที่โดนยังได้ยิน
เฮ้ยมึงไม่รู้จักลานสเก็ตเหรอวะ
มึงก็มาให้กูดิ
มันมันไม่รู้ไอ้โดนโง่โง่เหมือนมึงอะโง่เหมือน
ไม่ลานสเก็ตก็โรงเรียนเราไง
โง่โง่เหมือนมึงอะใช่ป่ะ
ไม่โรงเรียนไอ้ธัญญา
เฮ้ยมึงมึงโง่เหมือนไอ้เหี้ยโดนเลยเหี้ย
ใครมันกระซิบแม่
จะบอกว่า
กลางถนนเลยกลางถนนเลย
เฮ้ยตรงจอดจอดตรงนี้ไหนจอดตรงนี้ไหน
เนี่ยร้านนี้เลยร้านกว้างเลยอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ
ขอผมขอ
ให้พวกกูตั้งตัวก่อน
มามาผม
เออมันมันมันโชว์ตัวให้คนอื่นดู
มาเรื่องมาเรื่องเลือดเลือดเลือดคนเท่าไหร่
เรื่องผมร้อย
อ่ะเดี๋ยวผมขอตั้งบัตรหนึ่งผมจะเก้าแปด
เฮ้ยมานี่คุณไปนู่นก่อนผมขอคุยกับน้องผมก่อนว่าจะเอายังไงถ้าคุณเล่นตุกติกผมจะเอายังไง เฮ้ยหนุ่มมานี่ที่สองคนมึงอะ เนี่ยไอ้เหี้ยนั่นน่ะจะเอากูจะ
เออ
เออ
เออเดี๋ยวปากหลามเลยไอ้สัตว์
อะไรอ่ะ
เออโอเคโอเค
สัจจะไม่มีในหมู่โจร แล้วมึงเห็นรถมันปะ
โอเคโอเค
มึงวิ่งไปเอารถมันคันนึงคนนึงก็จะ
โอเค โอเค
เออเหลี่ยมเราต้องหนาเตอะหนึ่งเหลี่ยมเราต้องหนาเตอะ
โอเคโอเค
พี่ได้
โอเคเนี่ยเดี๋ยวกูจะเนี่ยเดี๋ยวไอ้หัวเหลืองมึงวิ่งไปเปิดให้มันชุลมุนเลยแล้วไอ้หัวดำมึงวิ่งไปขึ้นรถมันแล้วขับหนี
เออ โอเค
แล้ววนมารับพวกกูโอเคอะ
โอเค โอเค
ไงเราไม่รอดไอ้เหี้ย
ไอเปิดผมเปิดนะงั้นอะ
วันนึงวันนึงใจเย็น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 
เอาดิ
เออมึงมึงตุกติกอะไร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 เฮ้ย
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเย็นดิเอา เอาอะไรหนึ่งหนึ่งไม่หรอ
เฮ้ย
เฮ้ย พี่จะหนึ่งหนึ่งหรือยังไง
อะไรเฮ้ย เนี่ยกูกลัวมึงตุกติกอะเอ้าไอ้เหี้ยแม่งเปิดกูละ
เอาไอ้เหี้ย
ตามแผนตามแผนตามแผน ตามแผนตามแผน
อะไรพี่มันล็อกรถ
เอาไอ้เหี้ยตามแผนแผนกูเป้าไอ้ตัด
มันมันล็อกรถไม่ใช่อยู่
สัตว์เกาหัวกูว่าแล้วมันต้องเล่นตุกติกกูว่าแล้วมันต้องเล่นตุกติก กูว่าแล้วมันต้องเล่นตุกติก
หลามไม่
ไม่ไงแล้วผมไหมล่ะ
เข้าอ่ะไอ้เหี้ย
ผมไหมล่ะ
เฮ้ยอย่าเล่นตัวล่มมันเร็วมันต่อยไวตัวล่มอ่ะ
ผมไหมล่ะ
ตัวล่มมันต่อยไวอย่าเล่นตัวล่มดิ
ไม่ไงแล้วคมไหมล่ะ คมไหมล่ะ
เดี๋ยวเกี่ยว
คมไหมล่ะปากฉลามกูอะคมไหมมึงกูถามสวนกูดิกระจอก
มาดิ
ว่าแล้วพวกมึงต้องเล่นตุกติกกับกู
มาดิ มาดิก็มาก็มา
ตัดกูสวยน้องรักนี่ไง
นี่ไงหมดเดี๋ยวแล้วเรากลับไงอะ เรากลับไง
กูว่าแล้วมันต้องเล่นตุกติกกับกูจับตัวประกันจับตัวประกันไปคนนึง ไป กูว่าแล้วมึงอะต้องเล่นตุกติกกับกูไอ้ไว้ พวกมึงอะกูรู้เหลี่ยมอยู่แล้วต้องมีคนเปิดกูแน่ ไอ้เหี้ยนั่นเอาปัจแจวิ่งมาเปิดกูเลยตอนแรกกูจะไม่เล่นอาวุธแล้วจะหนึ่งตามจรรยาบรรณ เป็นไงล่ะ พวกมึงอะเปิดกู มึงคิดว่ากูไม่รู้เหรอเหลี่ยมกูมันหนากว่าใช่ไหมวัยรุ่น
ใช่ครับพี่
เนี่ย ถ้ามึงอะจะเปลี่ยนใจนะกูให้โอกาสมึงอะมาอยู่กับพวกกูได้นะเว้ยไทยพัฒน์ยินดีต้อนรับมาเปล่า
เออ
มาอยู่กับกูเออมึงมีน้อยแต่ร้อยเปอร์
มีน้อยแต่ร้อยเปอร์เข้าใจอะ มึงอะมีเยอะแต่กระจอก
เออแล้วอันอีกเรื่องหนึ่งนะเว้ย ก็คือมึงอะจะเหลี่ยมกูอะต้องเนียนกว่านี้หน่อย
เออใช่ใช่ใช่
เหลี่ยมโง่ๆเหลี่ยมควายๆเดี๋ยวมึงจะโดนต่อยโอเคอะ
เออใช่
เฮ้ยเหี้ยพวกมันมาเติมไอ้สัตว์
เฮ้ย
เฮ้ย
พี่ดำพี่ดำพี่ดำ
ไม่ใช่จุดดำ
เอาดิสัตว์
เอาดิพวกมันแหละ
อ้าว ตัดสวยดำตัดดำสวย มึงเอาหัว หืม
มีพลังมาเท่าไรใส่ให้หมดเอาออกมาให้ห อย่ากลัวอย่าเกรงอย่ายอมใครเรามาโยกกันสักนิดเรามาย้ายกันสักหน่อยเพื่อสายกันให้มันไปด้วยกันสักเพลงมีพลังมาเท่าไรใส่ให้หมดเอาออกมาให้หมดอย่ากลัวอย่าเกรงอย่ายอมใครเรามาโยกกันสักนิดเรามาย้ายกันสักหน่อยเพื่อสายกันให้มันไปด้วยกันสักเพลงเพลง
ปล่อยกู
มอดเอาโทษโทษโทษ
เอ้ยเหี้ยชุดดำมาไอ้สัตว์ชุดดำมาวิ่งหนีก่อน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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อันไหน อันไหนแก
ไอ้เหี้ยทำไมมีแต่คนเอาเราเลยวะไอ้ดำ
มันเยอะ เห็นหลังเราไหม
หนีดิรอยเหี้ยเลยล่ะครับ
เฮ้ยเลือดกูไม่เต็ม
กูเหลือเก้าไอ้เหี้ย
เอาหลามขอทุบ
ดำ หาที่จุกดีๆแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวกูเล็งอีโมไว้ขึ้นมาเดี๋ยวปาดแทงทีละตัว เนี่ยเนี่ยแถวเนี้ยแถวเนี้ยดำ ดำตามสเต็ป หมายอกไก่
แล้ววิ่งมาหาอ๋อหาน้อง
อ๋อ
มาหาเฉยๆอ่ะ
ไหนกัน เป็นไรตกใจเหรอ
ตกใจดิเฮียดำสวย
ไอ้นี่
สวยดำน้องรักเปิดให้กูได้ดีมากเปิดให้กูได้ดีมาก ดำปล่อย
พี่
น้องกูขวยอะไร
ข่วยเลยฮะ
น้องกูน้องกู ดำไป
หมดพี่พี่ไอพี่เพื่อนผมเพื่อนผม
อ่ะโอเคนะครับวันนี้ก็พอแค่นี้นะครับเดี๋ยวไว้คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะไปนัวกันใหม่นะครับโอเควันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบายครับ